ก็สวัสดีท่านที่รักการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาใต้สะพานเดชานะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ไม่ได้มานานแล้วลองมาดูซะหน่อย วันนี้ก็หยิบ weight แข็งขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น weight medium light คันปิ้นดีเลก weight 6-12 ปอนด์ครับ จับคู่กับรอกไดว่าฟิลโก้เบอร์ 2005 ลองดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะลองใช้เป็นกระดี่พลาสติกไวเบชั่นดูนะครับ ค่อนข้างรกนะ เอ้าโดนเลยครับท่านผู้ชม เอ้าโดนเลยครับท่านผู้ชม มากัดต่อหน้าครับโอ้ยวิ่งเข้าป่าอุ้ยมีไซส์ครับ ปลากระสูบครับ ตกใจเลยผม ลากมาเฉยๆมากัดตรงหน้าเลย โอ้ใสสวยด้วย โอ้จะเข้าป่าจะเข้าป่า ตีไม่กี่ไม้เองครับ ไม่ยอมยังไม่ยอมยังเถียงอยู่ยังเถียงอยู่ โอ้ย ยังเถียงอยู่ยังเถียงอยู่จะเข้าป่า ครึ่งโลได้ตัวนี้ จุ๊บ เก็บหนีไม่อยู่อีก เรียบร้อยครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ก็ดี ไวเบชั่นครับ เข้าเต็มแง่งไปเลยฮะ ไซส์สวยเลยฮะ เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม ตัวสวยเลยฮะ ก็ปลา ได้ตัวเดียวครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยเขาไปนะ ใจเย็นไอ้หนู ได้ปล่อยแน่นอน แกก็เป็นอิสระแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวโอ้ย สะบัดหางใส่หน้าอีก นี่ ขออีกสักครั้งหนึ่งนะฮะให้ท่านผู้ชมเห็นเป็นที่ระลึก โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยเข้าไปละ แข็งแรงมากเลย นี่นะฮะ อ่ะไป ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันบก ไปทางนู้นโอ้ กลับตัวใหม่เอาไป ไปแล้วครับ